สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณบุญศรี
ค่ะ บุญศรีจันทชาติ
ก็เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งโพรงเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผลการดำเนินงาน
ก็เข้าดีอยู่ค่ะ
ติดตั้งทั้งหมดกี่กล่องแล้วครับ
ตอนนี้ 71 กล่อง
71 กล่องได้จากโครงการกี่กล่อง
ก็ 20
20 กล่อง 71 นี้เป็นยังไงบ้างครับ ความคืบหน้า
เข้าเรื่อยๆค่ะ
เข้ากี่กล่องทั้งหมดตอนนี้
ก็ประมาณ 20 แต่มันเข้าๆออกๆตอนนี้เหลือ
เข้าๆออกๆ
16 ค่ะ
16 สาเหตุเพราะอะไรครับ
มดแดงค่ะ
มดแดงอ๋อปัญหาศัตรูผึ้งก็คือมดเนาะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ หลังจาก อันนี้เป็นปีแรกใช่ไหม
ค่ะปีแรก
ปีแรกรู้สึกยังไงบ้างที่ผึ้งเข้าแล้วตอนนี้
โอ้ดีใจมากเลย
ดีใจอ๋อคิดว่าจะสามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ไหม
ได้สิคะได้ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีแฟนนะ
ครับ
ก็เขามาช่วยก็เลย
ขยายได้
ขยายค่ะ
นี่กล่องก็คือเอาความรู้จากการเรียนรู้มาขยายเอง ได้ 71 กล่องเลยนะฮะ
71
โอเคครับ ไหนกล่องไหนเข้าพาไปดูหน่อยฮะ
ตรงนั้นดูแล้วใช่ไหม
ฝั่งนู้นมีไหมอ่ะไปฝั่งนู้นเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศทั่วไปในแปลงนะครับ แต่ฝั่งนี้ยังไม่เข้าใช่ไหม
เข้านี่
นี่กล่องนี้เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ ไหนล่ะ
ฮัลโหลออกมาหน่อย
มาโซ่โตนะครับไม่ว่าออกซ้ำอย่าไปเคาะเนาะเดี๋ยวมันออกมาจัดการเฮา
นี่เอาให้มันเลยมดแดง
เอาช่างคลุยให้คำแนะนำกับเจ้าของแปลงนี้หน่อยในฐานะเรามีประสบการณ์
ก็ทำปีแรกมันเข้าช่วงนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับผ่าน
ใช้ได้แล้ว
ครับปกติปีแรกผมตั้งบ่เข้า
ปีแรกไม่เข้าสาเหตุที่ปีแรกไม่เข้าเพราะอะไร
ครับ กล่องมันใหม่ครับ
กล่องมันใหม่
ไม้ยังใหม่ นี่ถือว่าประสบผลสำเร็จ
ประสบผลสำเร็จเนาะ16 19 กล่องออก3 20 กล่องออก3
20ออกไม่ใช่สามสี่
อ่ะ 4 กล่องเดี๋ยวไปดูตัวที่เพิ่งโชว์ตัวหน่อยฮะทั้งนั้นอ๋อ
ตัวไผ่กับตัวนี้
เปิดได้จะบอกคุย มันบ่รบกวนมันบ่
เข้าหรือเปล่าวันนี้ ก็ไปเปิดดู
เดี๋ยวให้พรานผึ่งเปิดพรานคุยเปิดสักกล่องหนึ่งเนาะโชว์ตัวสักกล่องหนึ่ง
พี่น้ำไม่ดีมันหัก
แล้วมันจะเข้านี่
ตัวนี้ก็เข้าตัวนี้ก็เข้า
อันนี้ไม่เก่าเนาะใช่ไหม
ตัวนี้ประมาณ3 ถึง 4 เดือนเลย
นี่นะครับ แตะอยู่ที่บริเวณรันเวย์
เบิ่งอยู่เรื่อย
เดี๋ยวให้
เอาลวดมัดไว้
ให้เซียนคุยลอง แต่คำแนะนำคือ ขายังเล็กเนาะ
ขายังหน่อยครับ
ขายังเล็ก
มันมีน้ำผึ้งอีหลีมันอาจจะหักถึงได้
เนาะ
ครับ
นั่นก็ปรับปรุงเรื่องขาเนาะให้ขามันใหญ่ขึ้น เพราะว่าถ้าผึ้งเข้ามันจะรองรับน้ำหนักได้ดีเนาะ
มันเป็นไม้เก่านะ
อันนี้
หนักแล้วนะครับ
พานคุยครับลองฮะ
3 ถึง 4 เดือน
นี่คือเซียนคุยนะครับ มาติดตามให้กำลังใจลูกศิษย์นี่คืออาจารย์ที่มาสอนเรานะครับ จานคุยครับทีมงานพรานพึ่งบ้านนอกนะครับกำลังบริกรรมคาถาหัวหน้าอู้มาไหม อู้ ทำไมเยอะจังเลย อันนี้กี่เดือนครับนี่
ประมาณ4 เดือน
เอา
3 เดือน 4 3 ถึง
4 เดือนแล้ว
ใ
4 เดือน
3 เดือน
ห้เจ้าของผึ้งเพิ่นทับถือใส่
เอา
4 เดือนแล้ว
รูปนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ถ่ายรูป นี่นะฮะ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับ
เอ้ามันก็ อันนี้บ่ได้
น่าพึงพอใจเนาะ
ครับ
พรานคุยเนาะ
ผ่านครับนี่มีน้ำผึ้งแล้วได้ขนาดนี้เห็นบ่ครับนี่เริ่มปิดตาแล้วเห็นบ่ครับ
ลูกศิษย์ โอ้มี น้ำพึ่งเริ่มปิดตา นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ของเรานะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าที่ตำบลดงรักมีผึ้งเข้ากล่องแล้ว
ครับเอาครับ
ต่อยอด
ถือครับ
ถือนะครับมือเบาๆนะครับนี่คือพี่บุญศรีเนาะ
คนถือเนี่ย
นามสกุลอะไรนะ
บ่เป็นหยังครับ
จันดาชาติค่ะ
พี่บุญศรีจันดาชาตินะครับสมาชิกกลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงตำบลดงรัก
ครับ
นี่นะครับโอ้ภาคภูมิใจสีหน้ายิ้มนะยิ้มนะครับภาคภูมิใจในผลงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นคน แรกๆนะฮะของตำบลดงรักเนาะหลังจากที่อาจารย์ขลุยมาขยายผลปีนี้เราขยาย50ครอบครัว50 ครอบครัวในตำบลดงรัก
เห็นครับ เขาเริ่มเฮ็ดน้ำผึ้งแล้วครับ เริ่มใส่แล้ว
ดีใจมากเลย
ดีใจไหมรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจสุดๆเลย
คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไหมมั่นใจไหมตอนไปอบรม
ก็มั่นใจค่ะ
มั่นใจมาตลอดว่าได้แน่โอเควันนี้สำเร็จแล้วนะครับพี่บุญศรีครับ
ค่ะ
ก็เอามีอะไรฝากไปถึงเพื่อนๆที่กำลังเลี้ยง ต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ฝากตั้งเด้อเพื่อนๆ ตอนนี้เขาแล้วนี่
คุณบุญศรีสำเร็จแล้วฝากฮอดเพื่อนๆ
ประสบผลสำเร็จแล้ว ค่ะ
มีบ้านอย่างแน่ดงรักเข้า
บ้านโอ้หลายๆบ้านพ่อบ้านกลางบ้าน
บ้านกลางบ้านจำปานวง
สุข
โนนจำปา
โนนจำปา
สันติสุขรีบตามมา
บ้านนาดาว
รีบตามมา คนอื่นก็น่าจะทยอยเข้าเหมือนกันโอเค พระอูจับโชว์หน่อยฮะนี่คือท่านเกษตรอำเภอสวัสดีครับท่านเกษตรอำเภอครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับผลงานของเกษตรกรเรา
อลังการมากครับ เหมาะอย่างยิ่งกับการขยายผลครับ
นี่ฮะ
พัฒนาการครับ
ท่าน
ที่แบบไรครับ
นี่ครับจับลง
<laughs> เอาแนะนำท่านเกษตรอำเภอนะฮะ
เราไปจับคางนี้นะ
นี่นะครับต่อไปเราจะ ขยับเป็นเกษตรมูลค่าสูงใช่ไหมหัวหน้าอู มันคืออะไรครับเกษตรมูลค่าสูงนี่เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่ง
เกษตรมูลค่าสูงก็คือนำผลผลิตผลิตภัณฑ์ในพื้นที่นะครับ มาแปรรูปยกระดับเพิ่มมูลค่านะครับ ท่านพัฒนาการท่านวางไว้สุดยอดครับ
<laughs> โอเค
ไอ้ซีมันยืน
เอา
ไอ้ซีมันยืนไกล
ช่างกลุยครับผมว่าให้ท่านเกษตรพักผ่อนนะดูสีหน้าไม่ไหวแล้ว
เริ่มนักแล้วครับมีน้ำผึ้งแล้ว
โอเคนี่คือการันตีนะครับว่าตำบลดงรักสามารถเลี้ยงผึ้งได้ เอามันสิบ่หนีบบ่ปะเนี่ย เอาเบาๆนะครับหลักการคือเบาๆ สัมผัสเข้าเบาๆนะครับสัมผัสที่อ่อนนุ่มนะครับผึ้งชอบความอ่อนโยนอ่อนโยน
โอ้หมายถึงพอเขาดึงออกมามันก็เลย
ครับ
อ่ะติดได้เลยวนออกมา
นั่นออกมา
ครับ
โอเคครับ พรานคุยครับฝากถึงพี่น้องตำบลดงรักนะครับที่ทั้งที่เข้าแล้วและยังไม่เข้าสักนิดหนึ่งเป็นการให้กำลังใจ
คือ กล่องปีแรก เปอร์เซ็นต์เข้าจะน้อยนะครับ ถ้าปีเป็นกล่องปีที่สองคือเข้าทุกกล่อง จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับ ปีแรกทำแล้วเข้าเลยครับ
แสดงว่าคนที่ยังไม่ติดตั้งหรือกำลังติดตั้งนี่มีความหวังใช่ไหม
เข้า100%ครับแต่จะเข้าน้อยเข้ามาก
เข้า 100%
มันขึ้นอยู่กับจังหวะผึ้งจะมาครับ
โอ้
แล้วมันเป็นกล่องใหม่ด้วยครับ ปัญหาคือปีแรกมันจะไม่ค่อยเข้าครับ
โอเค
แต่ปีสองนี่มีร้อยเข้าร้อยเลยครับ
โอเคเอาขอบคุณพรานคุยครับสวัสดีครับ
ครับ